สวัสดีครับมามาส่งคลิปนี้นะครับผมเมื่อวันที่เจ็ดนะครับผมคลิปนี้ครับ มีงานอยู่ในอำเภอนะครับผม อันนี้คือตอนกลับนะอันนี้คือรถผมนะครับผมตอนกลับนะครับมีวงวงจรปิดนะครับผมอยู่บ้าน เลิศไมตรีครับผมนี่คืออยู่วงจรปิดบ้านเลิศไมตรีนะครับผม มีน้อง คนส่งมานะครับผมผู้ถือกันรถฟันนะครับส่งมาให้ผมเบิ่งครับผม นี่ก็เป็นลูกไส้ครับถือรถฟันครับ อ่าถือกัน ถืออ่าเขาฟันรถนะครับผมนี่ครับเป็นบ่ครับจอดครับผมก็สวนไปแป๊บเดียวนะครับบ่พอ อ่าสิบนาทีนะครับผมครับ นะครับบ้านใดบ่ครับมาฟันเด็กน้อยบ้านเฮาเนี่ยครับผม นะครับผมก็บ่ฮู้ว่าบ้านใดมาฟันรถครับ รถคันนี้นะครับผมนี่คืออยู่สี่แยกว่าสามแยกอยู่ บ้านเลิศไมตรีทางเข้ามาบ้านแบงเลยครับพี่น้องอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าบ้านใดครับเด็กน้อยครับฟันนี่ครับ ฟันรถเลยครับฟันคนบ่ได้ฟันรถครับพฤติกรรมตัวนี้นี่ น่าจะบ่มีนำชุมชน หรืออยู่อันอำเภอเฮาเด้อครับ เพราะพฤติกรรมนี้มันบ่ดีกับอ่าชุมชนหรือว่า อ่า ครอบครัวนะครับผมเพราะว่าเป็นหยังครับถ้ามีเหตุการณ์ ฆ่ากันตีกันแบบนี้ครับผมมันก็ถึงเดือดร้อนของพ่อแม่นะครับผม ครับผมขอให้เยาวชนหรือว่าเด็กน้อย กลุ่มนี้นะครับผมให้ยุติการ การทะเลาะวิวาทกันแบบนี้นะครับผมมันบ่มีหยังดีขึ้นดอกลูกเอ้ย ครับผมฝากให้ทุกคนให้ มีสติการใช้ชีวิตหรือว่าอย่ามาเฮ็ดฆ่ากันตีกันแบบนี้นะครับ ดีนะครับผมที่บ่มีคนบาดเจ็บหรือถ้ามีคนเสียชีวิต เกิดขึ้นมาก็จะมีเรื่องมีเล่ายาวไปนะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับพฤติกรรมแบบนี้ให้ ทาง เยาวชนกลุ่มนี้ครับผม ให้เศร้าเฮ็ด แบบนี้นะครับผมมันอันตรายในสังคม
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายวายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะเรา ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาซากสิ้นสาบสูญ